แข่งกันต่อเลยครับ
จบนะครับเราก็มา
หลังจากที่เคลียร์ track เรียบร้อยแล้วครับ
เลยไม่มีการเฮ้ยเดี๋ยวเช็คให้นะ
คันแรกครับเป็นการ qualify run ที่หนึ่งอยู่นะครับ
ทางนี้มานะ
อีซูซุ race speed สนามที่สามครับพี่ตีครับ
จะสิบปีแล้วนะครับ
เก่งการยางครับอู่ช่างวัฒน์ชลบุรี
บอกให้นะไม่ไม่ไม่เป็นรายการตลก งานเจ็ดปีแล้วครับ
ดูใช่เรียบเลย
ได้ นะครับ
นะครับคันต่อไปก็สตาร์ทรถได้เลยนะครับใช่ครับและเป็นคันแรกที่ยกล้อได้สูงมาก
แต่เมื่อกี้ก็สูงนะ
แต่เมื่อกี้โดนล้มไปเรียบร้อยแล้วครับ
เมื่อกี้ไฟท้ายไฟท้ายนี่ขูดพื้นเลยนะ
โดนล้มไป ถูกต้องครับ
ก็นี่ บอกได้เลยก็เป็นทางด้านเจ้าของรุ่นนะ
หนึ่งสองสี่หกครับ
แน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแปดจุดแปด
แต่ต้อง
มีครับ
เรียบ
แปดเก้าสามหกครับแปดเก้าสามหกหนึ่งสองสี่หกครับ ความเร็วท้ายสองร้อยห้าสิบสองครับ
สี่หกความเร็ว